กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเป็นกับเกม Samurai Master วันนี้ผมจะมาอัพเลื่อนขั้นขุนพลแล้วก็จะมาอัพบำเพ็ญด้วยเพราะว่าผมลืมอัพบำเพ็ญมาหลาย อี พี แล้วว่าจะอัพตั้งแต่ที่แล้วแล้วผมก็ลืม จนตัวยาบำเพ็ญเนี่ยมีอยู่ สามหมื่นหนึ่ง มันใช้แค่ หมื่นเก้าพัน ไงจนมันอัพอันอื่นได้แล้วเนี่ยจาก สิบสาม สิบสี่ มันใช้ สองหมื่นสี่พัน ไงแต่ตัวยาตาโร่ผมเนี่ยมันคาอยู่ที่ สิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง มันกำลังขึ้น สิบสาม มันใช้อยู่ที่ หมื่นเก้าพัน เดี๋ยวเราอัพบำเพ็ญเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปอัพเลื่อนขั้นขุนพลแล้วก็น่าจะมีอัพพลังเทพธิดาด้วยนะน่าจะอัพดาวอัพดาวเทพธิดานี่เลยนี่เลยเพราะว่าผมไปจับรางวัลอันนี้ได้มานี่กดสองครั้งได้ชิ้นส่วนอาเกจิมาเลยนะจ๊ะอันนี้ลงครั้งที่สองครั้งแรกออกสีเขียวครั้งที่สองออกสีทองเลยนะมาอัพบำเพ็ญก่อนดีกว่าตอนแรกว่าจะยังไม่อัพให้ยาตาโร่อะอัพให้ตัวอื่นแต่มันมันเล่นเป็นทีมมาเกมเนี่ยมันต้องสอดคล้องกันนะจ๊ะอัพบำเพ็ญก็อย่าลืมมันต้องอัพให้เต็มภายในวันหนึ่งอะพอถึงเที่ยงคืนปุ๊บถ้าอัพไม่เต็มมันจะ reset กลายเป็นศูนย์เลยนะคือต้องเก็บให้พอแล้วก็ค่อยอัพมันบอกอยู่แล้วว่ามันต้องการเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะนี่เรียบร้อยสิบสองเพิ่มสิบสามบวกมาสองล้านหกต่อไปก็สองหมื่นสี่ผมมีอยู่หมื่นสี่อีกหมื่นหนึ่งอีกหมื่นหนึ่งก็น่าจะอัพให้ตัวหลักเนี่ยไปเดี๋ยวเรามาเลื่อนขั้นขุนพลก่อนเลื่อนขั้นขุนพลผมจะเลื่อนให้อุจิยาสุนี่เลยนะจ๊ะไหนมาเลื่อนขั้นนี่มันต้องการขุนพลแปดตัวผมมีอยู่สามจากบวกสิบสองไอ้สิบเอ็ดขึ้นสิบสองไปเดี๋ยวเรามาเปิดตัวขุนพลกันดีกว่าไหนว่ามีอยู่กล่องขุนพลแดงหายากเอามาเลยหนึ่งตัวหนึ่งขุนพลแดงนี่อันนี้เซตสามหนึ่งร้อยสามร้อยมันสองตัวสองร้อยสามร้อยได้สองตัวแล้วเราต้องเอาอีกสามร้อยอือหือเมื่อกี้มันใช้แปดเนาะแปดแปดเรามีสามสี่ห้าห้าตัวเมื่อกี้แล้วไปหนึ่งหกร้อยหกร้อยได้ตัวหกร้อยได้ได้สี่น่าจะครบละถ้าไม่ครบเราก็มาเปิดใหม่กดประกาศได้สี่ตัวโอเคสี่ตัวนี่พอดีเลยได้เลื่อนขั้นตอนนี้พลังก็ของเก่าตอนนั้นบวกมาสองล้านเจ็ดเจ็ดสิบสองแล้วนะตอนนี้เจ็ดสิบสองเก้าตีสักเจ็ดสิบสามล้านตอนนี้เลื่อนขั้นไปเลเวลร้อยยี่สิบ พลังบวกมาสามล้านหก ถือว่าเยอะอยู่ระดับหนึ่งเวลต่อไปก็ร้อยสามสิบอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาค่อยๆไล่ทยอยอัพอีตัวพวกนี้เหลืออีกสองตัวมั้งอืม สองตัว ก็อีเอยาสุกับยาตาโร่หนังสือ เลื่อนขั้นผมมีไม่พอไงมันใช้สามหมื่นห้าสองตัวก็ตั้งเจ็ดหมื่นแล้วมีอยู่แค่หมื่นเดียว ก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยเก็บไปแล้วก็ตอนนี้ทองผมจะดองครบหนึ่งแสนแล้วนะตอนนี้ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถือว่าเลขสวย สี่แปดแปด เก้าเก้าสี่ นะหวยงวดนี้อื้อหือเพราะจับรางวัลผมไม่ได้กดไงรอกิจกรรมใช้จ่ายสะสมอย่างเดียวเลยพลังก็อาจจะ ขึ้นช้าอยู่นิดนึงนะจ๊ะ มาอัพดาวดีกว่า อัพดาวอาเกจิขึ้นหนึ่งดาวแล้ว พออาเกจิขึ้นหนึ่งดาวเราก็จะได้อันนี้ด้วย ได้ห้าสิบ อันนี้อัพไม่ได้แล้ว อันนี้อัพได้พอดีเลย อัพไปอันนี้พลังมันเพิ่มตัวนี้เป็นเจ็ดสิบเก้านะตอนนี้พลัง ขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วเราได้อัพอันนี้ด้วย วงแสง อัพไปพลังบวกมาอีก เราก็จะกดเสริมแกร่งไว้อันนี้ไม่รู้ว่าเราได้เท่าไหร่ สิบเก้าเต็ม อัพอีกทีไม่ได้แล้วเพราะว่ามันต้อง สองดาวแล้วนะจ๊ะถึงจะสามารถขึ้นอีกขั้นหนึ่งได้ โอ้โหกว่าจะขึ้นสองดาวใช้หนึ่งร้อยชิ้นถ้าเรากดในกิจกรรมจับรางวัลหรือทำกิจกรรมต่างๆนี่ ผมได้อัพดาวไปแล้วเนี่ย ไอ้อัพดาวอันนี้ไม่ได้หนึ่งร้อยชิ้นนี่หว่าอัพดาวนี้เจ็ดสิบชิ้น ไอ้พวกนี้ใช้ทีสี่สิบ สี่สิบไงแต่เราไม่ได้จับรางวัลหรือไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเราดองทองอย่างเดียวไว้ช่วงนี้ พลังก็ตอนนี้มาเป็นแปดสิบเอ็ดล้านแล้วไปบวกลบไปด้วยนะว่าวันนี้เพิ่มมาประมาณเท่าไหร่มีแฟชั่นแฟชั่นด้วยนะ อย่างเท่ สมุดภาพนี่ยังอัพไม่ได้เพราะว่าตัวพลตรียังไม่ได้อัพดาวถ้าพลตรีอัพดาวเราจะสามารถอัพอันนี้ได้อีกนะจ๊ะนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ผมอยากได้วันนี้มากเลยในกิจกรรมใช้จ่ายสะสมอะอยากให้ตัว ไอเนี่ยสัตว์ขี่ ทองตัวนี้มาถ้าไม่สัตว์ขี่ก็ขอเป็นองค์เมียวก็ได้ เพราะว่าทองนี่พร้อมใช้เหลือเกินนะตอนเนี้ย เนี่ย ตัวไหนก็ได้แต่ที่อยากได้อยากได้ตัวนี้ มันเท่ <laughs> ผมไม่เน้นอะไรเลยผมเน้นเท่ ตัวนี้มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไอ้นี่ก็ไม่ ยิ่งไอ้นี่อันนี้ตัวเก่าไม่เท่ไม่เอาไม่เอา เนี่ยตัวใหม่เนี่ยโหอย่างเท่แต่ไม่รู้ว่ากิจกรรมใช้จ่ายสะสมรอบหน้าเนี่ย ที่มันจะมาเนี่ย มันจะเป็นอะไรเราก็ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ ว่ามันจะเป็นอะไรนะจ๊ะนะจ๊ะ ถ้ามันยังมาเป็นจับรางวัลอยู่ก็อาจจะดูก่อนว่าของรางวัลอันนี้มันคืออะไรของอันนี้มันคือหีบยันทองนะถามว่าอยากได้ไหมอยากได้นะ ผมอยากได้ชิ้นส่วนเทพธิดานี่มากเลยอีพวกนี้อยากได้มาก แต่ก็ไม่ได้อะเพราะว่ากิจกรรมจับรางวัลรอบเนี้ย ตั้งแต่ที่มันอัปเดตมาเนี่ย ทองเมื่อก่อนมันใช้แค่หมื่นแปดใช่ไหมในการจับรางวัลจนได้รางวัลครบไปเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนมาสามหมื่นกว่าแล้วผมจำไม่ได้ว่ามันสามหมื่นหกหรือสามหมื่นแปด ถ้าใครรู้ว่าช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่า จับรางวัลทั้งหมดเนี่ยมันรวมของทุกวันรางวัลทุกอย่างเลยเนี่ยมันใช้ทองประมาณเท่าไหร่แต่ประมาณสามหมื่นกว่าตีผมตีเฉลี่ยไปเลยมาสักสี่หมื่นถ้าผมกดไปอะ แล้วพรุ่งนี้มันมากิจกรรมใช้จ่ายสะสมเป็นองค์เมียวหรือสัตว์ขี่ที่ผมอยากได้อะหรืออะไรก็ได้เป็นที่พลังมันเพิ่มอะ ถ้ามันมานะเสียดายมากเลยอะ อุตส่าห์ดองทองมาว่าจับรางวัลใช้ทองเยอะเหลือเกินช่วงนี้ แล้วก็กิจกรรม พวกนี้แลกลูกอมอะไรก็กำลังดองเศษอยู่แล้วก็ไอ้นี่มันไม่ออกแล้วอะไอ้ซองจดหมายหรือยังออกอยู่ผมไม่รู้ เนี่ย คาร่าเนี่ย ชูโกะคาร่า ถ้าไม่งั้นนะจะได้แลกไอ้ตัวชิ้นส่วนปีกนี้มาแล้วก็ไปแลกปีกแล้วพอได้ ไอ้ตัวที่ไว้สำหรับอัพปีกก็จะได้มาอัพต่อ เนี่ยเสริมพลังเนี่ย เพราะพลังมันบวกค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะในการอัพปีกแต่ มันไม่ออกให้ผมแล้วอ่ะ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก็สรุปให้ด้วยว่าพลังผมเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่นะครับในการอัพบำเพ็ญอัพเลื่อนขั้นแล้วก็อัพพลังเทพธิดาสามอันนี้น่าจะ บวกเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพียงเท่านี้ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ